เทศบาลนครเชียงใหม่ชี้แจงโครงการก่อสร้างปรับปรุงบริเวณคูเมือง โดยเทศบาลนครเชียงใหม่อยู่ระหว่างการดำเนินงานโครงการซ่อมแซมตลิ่งคูเมืองบริเวณถนนชัยภูมิ บริเวณทางทิศเหนือประตูท่าแพ ซึ่งอาจจะมีเศษวัสดุจากการรื้อถอนตลิ่งคูเมืองเดิมกองอยู่บนบาทวิถีริมคูเมือง เทศบาลนครเชียงใหม่จึงขออภัยพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน และผู้ใช้บาทวิถีมาณที่นี้ และขอโปรดใช้ความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณดังกล่าว ทั้งนี้เทศบาลนครเชียงใหม่จะดำเนินการปรับปรุงตลิ่งคูเมืองในบริเวณต้นไม้ให้แล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และจะดำเนินการปรับปรุงตลิ่งคูเมืองบริเวณถนนคชสารบริเวณทางทิศใต้รางท่าแพภายในเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อนึ่งมีประชาชนและนักท่องเที่ยวตั้งข้อสงสัยปริมาณน้ำในคูเมืองที่แห้งขอด เทศบาลนครเชียงใหม่ขอชี้แจงให้ทราบว่าการระบายน้ำในคูเมืองบริเวณดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของโครงการก่อสร้างประตูน้ำคูเมืองจำนวนแปดบาน รังสีมากันวรากูลผู้สื่อข่าว Chiang Mai News รายงาน